นี่ฉันเองนะน็อกน็อก แล้วเงินฉันล่ะเพื่อนฮะโอเคเดี๋ยวฉันจ่ายให้นะ ฉันก็ไม่อะไรหรอกนะแต่ว่านายให้เงินฉันก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้แล้วจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นฮะใช่ใช่พรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากพรุ่งนี้หรือไง ฉันไม่ใช่ผู้พิเศษนะเพื่อนฉันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แต่นายเตรียมเงินไว้พร้อมดีกว่านะเดี๋ยวฉันจะลองหาดูแล้วกันนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทุกอย่างโอเคใช่ไหมเพื่อนก็ดีโอเคโอเคไว้เจอกันนะ แล้วอย่าลืมล่ะ <laughs> ได้ของไม่ลืมหรอกนะ สตีวีว่าไงเพื่อนเฮ้ว่าไงเพื่อนนี่ก็24ชั่วโมงแล้วนะนายมีเงินให้ฉันหรือยังล่ะได้ให้เวลาฉันถึงวันศุกร์ได้ไหมตอนนี้ฉันไม่มีเลยอ่ะ มันฟังดูน่าตลกดีนะฉันบอกนายแล้วไม่ใช่เหรอก็ใช่แต่ฉันไม่มีอ่ะเพื่อนถ้างั้น เย็นไปหน่อยเนี่ย เจ็บใช่ไหมล่ะเจ็บใช่ไหมล่ะฮะ
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะไม่เหรอฮะ ใช่นี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น เงินกูอยู่ไหน มึงจะเอาเงินให้กูใช่ไหมเงินกูอยู่ไหน เงินกูอยู่ไหนเงินกูอยู่ไหน ฮะมึงชอบแบบนี้ใช่ไหมชอบแบบนี้ใช่ไหม เงินกูอยู่ไหนฮะเงินกูอยู่ไหน มึงมีเวลาถึง5 โมงมึงได้ยินไหมมึงมีเวลาถึง5 โมงมึงมันบ้าไปแล้ว อย่าลืมเช็ดตัวด้วยล่ะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับนายนะเพื่อน ฉันตกบันไดนะทีหลังก็ระวังหน่อยนะ
Morning.
ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับเดี๋ยวนะไอเวน
เกรเชนว้าวคุณดูดีนี่
ใช่ฉันยังไม่มีลูกน่ะ
อ่าฮะแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เราไม่ได้เจอกันตั้ง20 ปีแล้วนะ
ปีเตอร์ฉันว่าฉันได้คำตอบเธอได้แล้วนะจำได้ไหมว่าเธอเคยบอกว่าเธอสับสนตอนที่จะแต่งงานกับลูอิสอะแต่ที่จะมาคบกับฉันน่ะ
เลเชลนั่นมันนานมากแล้วนะ
คำตอบของฉันก็คือใช่ปีเตอร์ฉันจะแต่งงานกับคุณ
แต่ว่าเลเชนผมว่าผมมี ทุกอย่างพร้อมแล้วนะ
อู้ฉันว่าภรรยาของเธอต้องอยากรู้มากแน่ๆว่าเธอกำลังสับสนในวันที่ก่อนจะแต่งงานไม่กี่วันน่ะ
เบคเมล กับคุณคีบลิน ผมรู้ว่ามันปิดแล้วแต่ผมอยากให้คุณดูปลาผมให้หน่อยอ่ะ จู่ไม่เอาเนี่ยคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ไงทำไมคุณไม่ออกมาดูหน่อยล่ะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะปลาน้อยฉันจะดูแลนายเองเพราะฉันรู้ว่าสักวันหนึ่งนายก็ต้องทำแบบฉัน ขอโทษนะครับเพื่อนคุณไม่มีโอกาสรอดแล้ว
ฉันไม่สนเรื่องค่ารักษา แค่ทำให้ชายคนนี้เป็นปกติเดี๋ยวนี้
ขอบคุณเจ้าปลาน้อย ผมไปเอง มันเขียนว่าเกนเค้กไหมน่ะแต่ถ้าลองหลีตาแล้วลองจินตนาการสักหน่อยนี่มันของปีเตอร์กิฟฟินจะชัด
ปีเตอร์นั่นมันของเกรนเควกไหมเอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้
โอ้ใจเย็นก่อนโลอิสมันก็พูดยากอยู่นะว่าถูกทางศีลธรรมหรือเปล่าเราก็แค่จะเช็คว่าเขาส่งถูกบ้านหรือเปล่าแล้วข้างในเป็นอะไรแต่แค่นั้นเองนะ
ห้ามเปิดกล่องนั่นนะ
นี่รู้ไหมโลอิสในทางฟิสิกส์แล้วมันมีสองทางเลือกในแต่ละจักรวาลนะหนึ่งเปิดกล่องหนึ่งไม่เปิดกล่องฉันจะไม่เปิดกล่อง ฉันจะเปิดแล้วนะ โอ้สุดยอดไปเลยนี่มันแซ่นี่นะ
ปีเตอร์ระวังหน่อย อย่าลืมสิว่าเราเช่าบ้านนี้อยู่นะ
น่าเศร้าใจจริง
ว้าวฉันรู้สึกมีพลังเหมือนตอนที่ปล่อยให้มอสู้กันเพื่อดูว่าใครจะรอดนะ พวกแกจะต้องสู้กันและผู้ที่ชนะก็จะได้เป็นอิสระจากที่นี่ทำไมมองกูแบบนั้นวะ
ปีเตอร์เอาน้ำมะนาวหน่อยไหม โอ้ my god ฉันบอกกันแล้วว่าอย่าเล่นเป็นพระเจ้ากับพวกมดเหล่านั้นน่ะ
จำจะให้ว่างเปล่าล่ะมือนุ่มจังเลยจำจะให้ว่างเปล่าล่ะลบทุกอย่างออกจากหัวออกไปให้หมดเลยนะและจะบอกว่าอนาคตเกิดอะไรขึ้น
นายเห็นอะไรน่ะ
นายจะตายเพราะเครื่องบินชนกันในอนาคตจะเกิดเป็นถุงยางนะ
Alright เอาไม่ not alright
ชิดแล้วไหนของคนจีนเนี่ย น่าจะร้านนี้นะ
หยุดเล่นปิงปอง ทุกเสียงปิงปองเท่ากับ2เส้น มาทำอะไร
โอเคผมมาเอาเสื้อที่ฝากซักไว้น่ะ โอ้เจ๋งเป็นเบอร์เลยอ่ะนี่เป็นที่ที่น่าทำงานมากเลยนะเนี่ยแต่ว่า ผมไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะ
25 เหรียญ
ผมว่าคุณลืมเสื้อผมนะ
มันไม่มี
ผมว่ามันมีเสื้อผมอยู่นะช่วยเช็คทีได้ไหมอ่ะ
ไม่เช็คไม่มีหรอก
นี่วอชีวอชีฉันว่านายมีเสื้อฉันอยู่นะ
ก็บอกว่าไม่มีไงโว้ย
มีสิวะ
ออกไปเดี๋ยวนี้
เอาเสื้อมา
จะไปหรือจะให้เรียกตำรวจ
เกไม่แก้หรอก
หรือจะเอาใช่ไหม เอานายวันวัน
ไปก็ได้แต่ไม่จบแค่นี้หรอกเดี๋ยวกูจะเอารูปภาพนี้ไปด้วย
เออเอาไปเลยยังเหลืออีกหลายใบ อย่ากลับมาอีกนะ อ้วนละเกียรติพวกอเมริกันหน้าตาแม่งเหมือนกันหมด
โอ้หน้าตาเหมือนกันหมดแหละดูที่มันเคยพูดอยู่น่ะ
พ่อกับแม่ชอบทำให้ฉันเป็นคนที่ไม่อยากเป็นตลอดเลย
สตีวีกิฟฟินมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
Yeah.
นี่คือสคสปีใหม่ที่เรากำลังจะส่งไปดูซิมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
โล่งโจ้ง
ใช่แล้วลูกจุ้งแล้วดูซิว่าข้างบนเขียนอะไรน่ะ
สวัสดีปีใหม่ 2026
ทีนี้ดูอีกทีว่าคนในครอบครัวเราเขียนอะไรกันน่ะฮะ
สวัสดี
ใช่นี่สตีวีฟังนะพ่อเป็นพ่อสมัยใหม่และพ่อจะไม่ว่าอะไรลูกหรอกว่าลูกจะเขียนอะไรลงไปนะแต่จำไว้นะว่าต้องเขียนคำว่าสวัสดี สวัสดีเข้าใจไหมสวัสดีนะจะเขียนอะไรก็ช่างสวัสดีปีใหม่62แต่อย่าลืมเขียนสวัสดี
ผมคิดว่าไม่มีใครเห็นหรอกนะคำว่าสวัสดีนะ หรือเป็นด็อกเตอร์หรือยัง
ยังครับผมเพิ่งอายุ12เองนะ
หรือเป็นด็อกเตอร์แล้วเข้ามาคุยกัน
นี่ปีเตอร์ทำไมมีนมในตู้เย็นเยอะจังเลยอะฮะ
เออเกือบลืมไปเลยนะนี่ทุกคนนมในตู้เย็นบางอันมันไม่ใช่นมนะมันเป็นสเปิร์มม้านะฉันเป็นนักเขียนสเปิร์มม้าแล้วล่ะ
Alright โอ้ไม่นะ not alright
นี่คือตุ๊กตาบาร์บี้ของหนู หนูได้มาตอนคริสต์มาสน่ะ เธอมีผมยาวสลวยสวยเก๋ มาพร้อมชุดเซ็ต2เซตเลยนะ
โอ้ my god ใครสนกันวะ
ปีเตอร์เธออาจจะลืมไปนะว่าตอนนี้เธออยู่ในห้องเรียนนะ
อีกไม่นานนักหรอก
ให้ช่วยอะไรไหมคะ ผมเควกไมค์กิฟฟินมารับตัวปีเตอร์กิฟฟินนะครับ เพื่อไปดูบอลเกม เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่หมอนั่น
ปีเตอร์เป็นลูกของคุณเหรอคะ
ใช่แล้วครับคุณผู้หญิง
แต่ว่าตรงนั้นมีเด็กที่ดูหน้าเหมือนคุณมากกว่านะคะ
Daddy?
Oh God.
Daddy?
Oh God.
Papa?
Oh God. ไม่มีเด็กอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีนะ
เฮ้ย
อยากมีเซ็กแบบไม่ป้องกันไหมจ๊ะ
Hmm.
อาจี
นี่ปีเตอร์นายเปิด safety อยู่ใช่ไหมน่ะ
แน่นอนสิวะ
ก็คือปืนนายหันมาทางฉันอยู่น่ะ
ลองให้ฉันเหนี่ยวไกพิสูจน์ดูไหมล่ะ
ไม่ฉันก็แค่อยากรู้ว่านายเปิด safety อยู่หรือเปล่าน่ะ
เห็นไหมล่ะเปิด safety อยู่ และนี่ก็คือเมื่อไม่ได้เปิด safety น่ะ มันต่างกันใช่ไหมล่ะ
ไอ้ระยำแกยิงฉันทำไมวะไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ปีเตอร์นี่มันคือเรื่องโง่ที่สุดที่นายเคยทำมาเลยนะ ไม่สิ่งที่โง่ที่สุดที่ฉันเคยทำก็คือการเปิดกระป๋องนั่นน่ะ ไม่รู้จะซื้อมาทำไมเนี่ย
มันลดราคาอยู่นะ
โอ้ god นี่เป็นคนบ้าอะไรเนี่ย
ฉันดูดบุหรี่ไฟฟ้านะ
โถสติวี่ถ้าพ่อแม่เห็นเข้าจะตายแน่ ทิ้งมันลงเดี๋ยวนี้
ทำไมล่ะมันเจ๋งจะตายนะ ดูนี่สิ ฉันเล่นบอลไม่เก่งนะ
กินเหมือนราสเบอร์รี่เลยนะ
ใช่แล้วล่ะ มันก็เหมือนกับเรากินอาหารนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ดีต่อนายเหรอ
มันก็อาจจะแย่นะถ้าเกิดนายกเรายังแบนอยู่อย่างเงี้ยนะ
มันดูไม่เหมือนสิ่งที่ทำมาเพื่อเด็กเลยนะ ไหนขอดูกลิ่นหน่อยกลิ่นสำหรับทารกขอลองหน่อย อู้ดูนี่นะ
<laughs>
อย่างกับในหนังเดอะริงเลยใช่ไหมล่ะ
โคตรเจ๋ง สวัสดีเจ้าสาวน้อย
โทษทีนะมีใครเห็นไวน์ขาวฉันหรือเปล่าน่ะ
เออฉันดื่มมันไปแล้วน่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกไบอัน เดี๋ยวเล่นในป่ากันสักหน่อยไหมล่ะไบอัน
ว้าวนี่มันรู้สึกดีชะมัดเลยที่เราได้มาเดินเล่นด้วยกันเนี่ยฉันนึกว่าเธอจะฆ่าฉันมาในหนังมาเฟียซะอีก
โอ้ไบอันฉันไม่ดูหนังมาเฟียหรอก
แต่ฉันดูฟาโก้น่ะ นายจะทำอะไรนะรู้จัก Trick or Treat อย่างนั้นเหรอ
Trick or treat เหรอ
ใช่แล้วเด็กๆแต่งตัวกันเพื่อไปขอตามบ้านเพื่อขอขนมน่ะนายไม่รู้จัก Trick or Treat ได้ยังไงเนี่ย
เหรอแล้วนายไม่รู้ได้ไงว่านั่นเป็นภาพสะท้อนของกระจกน่ะไม่ใช่หมาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยไอหมอนั่นมันแย่ที่สุดเลยนะ
เฮ้ยแกเป็นใครวะเข้ามาได้ยังไงเนี่ย โอไบอันนายเป็นอะไรหรือเปล่าใครทำนายเนี่ยแกเหรอแกทำเหรอไอ้ระยำเอ้ย หืมนี่มันป้ายอะไรเนี่ยเอาหัวไปอยู่ระหว่างไม้สองอันแล้วจะได้หมวกฟรีอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นะ
เอาเลยไอ้อ้วนเอ้ย
ทำสิ หัวเราะที่หลังแดงกว่าว่ะฉันได้หมวกสุดเจ๋ง
โทษนะครับรบกวนซื้อเบียร์ผมหน่อยได้ไหมครับ
ฉันไม่คิดว่านั่นมันถูกต้องหรอกนะ
ไม่เฟี้ยวเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจสิ เห็นไหมล่ะฉันออกจะเฟี้ยวจะตาย
มันก็ดีแหละครับถ้าผมอยากได้กัญชาน่ะ
เออฉันว่ามันมากไปหน่อยนะ
ว่าแล้วไม่เฟี้ยวเลยวะ
เดี๋ยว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 ก่อน จริงหรือเปล่าครับคุณกิฟฟินที่คุณซื้อเบียร์และกัญชาให้กับเยาวชนนะครับ เปล่านะครับผมไม่ได้ทำ
บอกแล้วจำเลยคนนี้ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ไม่นะพ่อฉันมา
คริส
นี่ฉันอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยฉันต้องรีบหาที่ซ่อนแล้ว
คริส
พ่อมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็มาเอาแกกลับบ้านยังไงแล้วไม่ผมไม่กลับผมจะอยู่ที่นี่แล้วจะดูดบุหรี่ไฟฟ้าทุกวันเลยอะไรนะไม่มีลูกฉันคนไหนดูดบุหรี่ไฟฟ้าหรอกนะ
ทำไมล่ะพ่อมันแย่กว่าการดื่มมาที่นี่3 แก้วเป็นอาหารกลางวันหรือไง
อะไรนะไม่มีลูกฉันคนไหนดื่มมาที่นี่3 แก้วเป็นอาหารกลางวันหรอกนะ
ทำไมล่ะพ่อมันแย่กว่าการดื่มสกอต5แก้วตอนอาหารเช้าหรือยังไงอะไรนะไม่มีลูกฉันคนไหนดื่มสกอต5แก้วตอนอาหารเช้าหรอกนะ
ทำไมล่ะพ่อมันแย่กว่าการดื่มเหล้าหมักข้าวโพดวิสกี้มูนชายที่พ่อเก็บไว้หรือไงอะไรนะไม่มีลูกอ้วนคนไหนดื่มอะไรทั้งนั้นยกเว้นเหล้าจีนใช่แล้วเส้นทางครอบครัวเรามาจากเอเชีย
ฉันนี่มันฉลาดจริงๆนี่แหละเหตุผลที่เขาส่งฉันไปทำให้คนเปลี่ยนใจไปสงครามล่ะ
เราไม่สามารถเอางบการทหารของเราไปช่วยรบในอิรักได้หรอกนะครับ
นั่นก็จริงนะแต่พวกคุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ใครที่ไม่อยากไปสงครามแม่งเป็นเกย์น่ะ
ผมจะไปรบ
ใช่ใช่ใช่เราจะไปรบเราจะไปรบ
ใช่ใช่ใช่เราจะไปรบเราจะไปรบใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ผมคือคนแรกเลยที่จะไปทำสงคราม สวัสดีครับ พอมีเวลาสัก1 นาทีเพื่อช่วยชีวิตเด็กไหม
ก็พอมีอยู่นะ
คุณมีเวลา1 นาที ติ๊กตอก
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
เหลือ30 วิแล้ว ฉันยังรอฟังอยู่นะ
แล้วคุณต้องการอะไรล่ะครับ
ทำไมผมสั่งผัดกะเพราแล้วเขาดันใส่ถั่วฝักยาวล่ะ ทำไมเขาทำอย่างนั้นเนี่ย
มันก็ปกติไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่ปกติเว้ย ไบรอัน
Oh, hey.
นี่แกกำลังทำบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย
เออฉันกำลังเล่นกับรูเพิร์ตอยู่นะ แบบว่าตุ๊กตายางอะนะ
ตุ๊กตายางเนี่ยนะ
ก็ทำไงได้ฉันเป็นหมานี่นาหมาชอบเล่นตุ๊กตาแบบนี้แหละ ไม่เห็นมันจะแปลกตรงไหนเลย และอีกอย่างนายเป็นคนให้ฉันเองนะ
แต่ตอนนี้กูเปลี่ยนใจละและลูกเพิร์ดเป็นผู้ชายนะนายรู้ใช่ไหมไอ้เกย์หลอดเอ้ย
Here, girl.
เออผมนึกว่าผมดม คุกกี้นะ
ว้าวกลิ่นมันเหมือนคุกกี้เลยเหรอ โอ้โหกลิ่นขมไปถึงคอเลย
เฮ้ยโลอิสโลอิสมีหมาอีกตัวอยู่ตรงนั้นด้วยมีหมาอีกตัวอยู่ตรงนั้นด้วยโลอิส เฮ้ยเฮ้ยมึงอ่ะเฮ้ย fuck you นี่จริงจังนะ2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยฉันมีความสุขมากเลยแต่ไม่มีใครสนใจเลยว่ะ
เอ้ยมานี่มาเดี๋ยวเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
ช่วงแรกแม่งโคตรสนุกเลยว่ะทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยอะแล้วหลังจากกลับมาคืนนั้นอะเชื่อไหมว่าฉันเจอผู้หญิงคนหนึ่งโคตรแจ่มเลยว่ะมันยากที่จะเชื่อนะแต่ว่าฉันรอผู้หญิงแบบนี้มาเป็นปีแล้วว่ะเพื่อน
เอ้ยฉันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงมาเล่าให้นายฟังเหมือนกันนะจำพ่อเควกไม้ได้ไหมเพื่อนที่มันชอบโม้ว่าเป็นทหารแล้วมานำออกรบอะ ตอนนี้เป็นผู้หญิงแล้วนะเว้ยเฮ้ย
นี่ล้อเล่นหรือเปล่าวะ
มันแปลงเพศจริงๆว่ะ
แม่งโคตรฮาเลยว่ะ
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ
สมน้ำหน้าแม่งไอ้เควกไม
ก็ทำออกมาดูเหมือนผู้หญิงอยู่นะไม่ค่อยเหมือนผู้ชายเท่าไหร่หรอก
อยากเห็นเลยว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงวะ
ก็มองครั้งแรกก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกครั้งที่สองก็งั้นๆน่ะนะ
แต่จะว่าไปมันก็ทำใจยากเหมือนกันนะแม่งต้องมีเรื่องคุยกันเยอะอย่างเช่นเรื่องเซ็กอะไรแบบนี้ มันจะทำไงกันวะ
ไม่รู้อ่ะแม่งก็คงมีวิธีของมันหรอกมั้งนะสำหรับคนที่เขาชอบอะไรแบบนี้อ่ะเขาต้องมีวิธีของมันนั่นแหละ
ตอนนี้มันอยู่บ้านเควกไมหรือเปล่าวะอยากเห็นวะ
ไม่ตอนนี้เธอพักอยู่ที่แมริออนนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยฉันก็อยู่ที่นั่นนะ
จริงดิ
อาจจะเคยเห็นผ่านตาที่ล็อบบี้ก็ได้แต่ก็ไม่รู้ไง
<laughs> ไม่หรอกนายรู้แน่
แล้วตอนนี้มีชื่อเรียกยังไงวะยังเรียกว่าแดนอยู่หรือเปล่า
ไม่เราก็เป็นชื่อเกย์ทั่วไปนี่แหละ
มันจะชื่ออะไรได้วะนอกจากแดเนียลกับไดนา
ไม่ว่าชื่อไอด้า เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเป็นขี้อะไรวะเนี่ย
กูมีเซ็กกับมันว่ะเพื่อน
อะไรนะ
กูมีเซ็กกับมันที่มาริออต
ทำไม
กูไม่รู้ว่ามันน่ะ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงวะ ถ้ามีการย้ายบ้านปกติเขาจะแจ้งเพื่อนบ้านหน่อยไม่ใช่เหรอวะ นั่นคือสิ่งที่เราทำกันนี่
มันไม่ได้ย้ายมาเว้ย มันแค่มาเยี่ยม
เฮ้ยเกณฑ์
<laughs> โทษทีโทษทียังเหมือนยังแยกไม่ได้นะ
<laughs>
ในเรื่องเราปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็มีข่าวดีจะมาบอกกันนะ
ไหนบอกหน่อยบอกหน่อย พ่อไปเจอคนหนึ่งมานะลูก
จริงจังปะเนี่ย
พูดจริงลูกเขาเป็นผู้ชายที่สุดยอดมากเลยแหละ
จริงปะเนี่ยเขาชื่ออะไรพ่อ ไอหมาโง่เง่าจอมขี้เกียจนั่นมันอยู่ไหนวะอย่าให้กูเจอนะไอสัตว์ มึงออกมาจากตรงนั้นเลยนะมึงตายแน่ไอสัตว์เอ้ย
แล้วกูเจอมึงแถวหน้าบ้านกูนะกูจะยิงมึงให้หัวแตกเลยสัตว์เอ้ย เธอมีอีกรอบละมึงตายแน่มึงจำไว้
Hey. กูแย่ตูดพ่อมึงวะ
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ เธอให้ไปเดทกับเควกไมที่เอากับทุกอย่างเนี่ยนะ โลหิตหิวจังอะมีอะไรกินมั่ง
มีเนื้ออยู่ในตู้เย็นน่ะ เฮ้ยลูกกูลูกเปล่าเนี่ย
เออฉันจะกินข้าวนะ
ออกไปไป สวัสดีกริฟฟิน
เออคอมพิวเตอร์ชีวิตเป็นไงบ้างเนี่ยไม่ได้เจอนาน
จอดรถ บาย
ไปไหนล่ะไอ้หนุ่ม
บ้าน
แล้วมันคือที่ไหนล่ะ
ทำเนียบขาว โอเคเราก็มาถึงทำเนียบขาวกันแล้วขอบคุณที่มาส่งนะ ทีนี้ไปได้แล้วล่ะ
ไปสิไปเข้าบ้านสิ
เออผมต้องเช็คไปรษณีย์ก่อนนะมันคงจะนานหน่อย
สังคมมันค่อนข้างแย่พี่อยากเช็คให้ชัวร์น้องเข้าบ้านอย่างปลอดภัยไม่งั้นพี่คงคิดถึงมันทั้งคืนนะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับท่านประธานาธิบดี
คุณจะไม่ข่มขืนผมใช่ไหมอะ
แน่นอนฉันไม่ข่มขืนนายหรอก แต่ฉันจะทำให้นายรักฉันยังไงล่ะ แล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
โอ้ไม่นะ มันได้ผลแล้วล่ะ เฮ้ยกิฟฟิน มีคนมาเยี่ยมนายอะ เคอร์เตอร์คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ก็มาเอาไอ้อ้วนอย่างนายออกไปจากที่นี่ยังไงล่ะ นายเป็นลูกเขยฉันนะ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะเรามาเจอกันอีกนะ
มันคงรู้สึกว่างเปล่ามากเลยล่ะ
ทำไมพรหมลิขิตถึงเพิ่งทำให้ฉันเจอนายในนี้เนี่ยหืม